สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็สวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับผม กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับก็ วันที่ 13 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ครบ 1 เดือนนะครับของน้องปานฝันเองเนาะนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ครบ 1 เดือนแล้วนะครับของน้องปันฝันของเรานะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ 1 เดือนแล้วนะครับครบ 1 เดือนนะครับ นี่สาวน้อยปันฝันของเรานะครับก็ได้ครบ 1 เดือนแล้วนะครับนี่นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ ดุกดิกดุกดิกอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งไปกินนมนะครับมาจากแม่นะครับแล้วก็มาล้มตัวนอนอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้มีหมอนข้างด้วยนะครับแล้วก็ หมอนสีแดงนะครับของน้องปันฝันนะครับ <laughs> ตอนนี้อากาศนะครับก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ <laughs> เริ่มร้อนนะครับ ห่มผ้าห่มให้นะครับไม่เอาเลยนะครับไม่เอานะครับตอนเช้าจะไม่เอานะครับ ตอนเย็นนะครับ เอานะครับตอนเย็นนะครับไม่เอาออกนะครับตอนเย็นนะครับตอนเช้าห่มให้ก็ไม่เอานะครับ <laughs> ก็ได้ถีบออกเลยนะครับนี่ กินแล้วก็หลับปุ๋ยเลยนะครับ <laughs> ก็ครบ1 เดือนแล้วนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพ่อปานนะครับก็จะได้นะครับจะได้ใส่นะครับ ชุดนะครับให้กับ ครอบครัว ใส่ชุดนะครับให้กับน้องปันฝันนะครับแต่ละชุดเลยนะครับก็หลายชุดนะครับผมที่แม่แม่ FC นะครับท่าน ได้ตัดชุดนะครับมาให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับก็หลายชุดเลยนะครับก็ไม่รู้กี่ชุดนะครับเนาะ นะครับแม่แม่ FC วันนี้นะครับคงจะแคป หน้าจอไว้ได้เลยนะครับว่าชอบชุดไหนนะครับ ก็สวยทุกชุดนะครับพ่อควานนะครับก็ชอบทุกชุดนะครับที่แม่ๆนะครับได้ส่งนะครับมาให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ <laughs> ที่ท่านได้มอบ ชุดสวยๆนะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันอีกนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับพ่อควานนะครับก็จะใส่ทยอยใส่นะครับให้ครบทุกชุดเลยนะครับวันนี้นะครับผมวันนี้นะครับ ใส่ทุกชุดนะครับใส่ทุกชุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็หลับปุ๋ยเลยนะครับนี่ <laughs> หลับปุ๋ยเลยกินแล้วก็นอนนะครับกินแล้วก็นอนนะครับพักผ่อนกายาเลยนี่นะครับ หลับแบบโอ้โหนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ ใส่ชุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้น้องนะครับได้ เสียงท้ายนะครับจากเป็นปองนะครับ <laughs> ให้กับแม่แม่ FC นะครับเพราะว่าเป็นวันครบ1เดือนนะครับให้น้องจับให้ดูนะครับ <laughs> ได้เสียงทายนะครับจับปิงปองนะครับให้แม่แม่ FC ได้เห็นนะครับ2ตัวพอนะครับ2ตัวพอ <laughs> เนาะนะครับ หลับปุ๋ยเลยนะครับก็ ผูกที่ พ่อควานนะครับได้ปูผ้านะครับตรง ที่บริเวณ ที่ไม่มีไม้นะครับน้องไม่ชอบนะครับไม่เอานะครับชอบเอาหัวอยู่ตรงไม้นะครับ <laughs> จะประมาณนี้อยู่ทุกวันนะครับก็ชอบเอาหัวอยู่ติดกับไม้นะครับแล้วก็จะเอาหมอนหนุนนะครับ อาจจะมีหมอนข้างนะครับมีหมอนข้างด้วยแล้วก็หมอนสีแดงนะครับ <laughs> น้องจะชอบแบบนี้นะครับน้องจะชอบแบบนี้ ต่อให้อยู่กลางแจ้งนะครับไปปูไว้นะครับไม่นอนนะครับชอบมาอยู่ติดกับไม้นะครับให้หัวอยู่กับไม้เลยน้องก็จะชอบประมาณนี้นะครับ <laughs> ได้ครบ1เดือนเต็มพอดีนะครับได้ครบ1เดือนเต็มพอดีนะครับวันนี้นะครับ วันที่13นะครับ 9:36 น.นะครับ <laughs> นี่ก็พอดีเลยนะครับนี่พอดีนะครับพ่อควานนะครับได้ถ่ายนะครับถ่ายตรงนี้พอดีเลยนะครับถ่ายเวลาคลอดพอดีเลย <laughs> นะครับ ก็ฝากแม่แม่ FC นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องปันฝันด้วยเด้อนะครับ <laughs> พ่อควานนะครับก็ได้ ที่จะคิดนะครับที่จะทำนะครับให้กับ น้องปันฝันนะครับว่าจะทำรั้วเหล็กนะครับกรงเหล็กนะครับเป็นคอกนะครับเป็นคอกเหล็กนะครับ อาจจะไม่ได้ ว่าจะ ใส่เหล็กนะครับหรือ ไม่เอาไม้ไผ่นะครับ เราจะขอนะครับ ขายผลไม้นะครับหาคะแนนนะครับที่จะซื้อเหล็กนะครับมาทำคอกหรือทำกรงนะครับ ให้กับน้องปันฝันนะครับเนาะตอนนี้ก็ ทำการศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อควานนะครับก็อยากจะได้ทำคอกนะครับ ไว้ให้กับ น้องปันขวัญนะครับเนาะนะครับ ก็คิดไว้ว่านะครับว่าจะทำนะครับว่าจะไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะครับหาทุนนะครับ ที่จะทำกรงเหล็กนะครับให้กับครอบครัวนะครับน้องปันฝันนะครับเนาะ นะครับไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับว่าคิดไว้อยู่นะครับก็คิดไว้นะครับว่าจะทำให้น้องนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเนาะนะครับเนาะ ก็ถามช่างอยู่นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ อยู่ที่50,000 คะแนนนะครับ50,000 คะแนนนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ การศาสตร์ของเรานะครับก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็อยู่ที่70,000 คะแนนนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่เสร็จไปลุล่วงไปโดยดีนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านได้เมตตานะครับมอบ คะแนนนะครับหรืออุดหนุนอาหารนะครับแต่ละวันนะครับมาให้กับ ครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมคิดสิ่งใดนะครับผมขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะนะครับคิดเงินให้ได้เงินนะครับ คิดทองขอให้ได้ทองนะครับแล้วก็ให้ร่ำรวยนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทางครอบครัวเลยนะครับเนาะ บุญรักษาคุ้มครองนะครับทุกครอบครัวนะครับทุกท่านเลยนะครับ ก็จงให้บุญรักษานะครับทุกท่านเลยนะครับทุกครอบครัวนะครับที่ท่านได้เมตตานะครับช่วยอุดหนุนนะครับผลไม้นะครับให้กับครอบครัวของน้องปันฝันนะครับสำเร็จและล่วงไปด้วยดีนะครับเนาะ <laughs> นี่ก็แม่หญิงนะครับ แม่หญิงสวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกสวย ไหนลืมแล้ว <coughs> ขอบคุณค่าก่อน เสียงก่อน เสียง โอเค นะครับ นี่ นะ <coughs> ก็นอนนะครับน้องก็นอนได้วันหนึ่งก็หลายครั้งนะครับก็นอนเป็นชั่วโมงนะครับ ก็นอนเป็นชั่วโมงนะครับบางทีก็นอนเป็น ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกินนั้นนะครับแม่เขาก็จะปลุกมากินนมนะครับมาให้กินนมนะครับเอ๊ะ ก็ฝากด้วยนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ วันนี้ก็จะ ครบ1 เดือนนะครับ แล้วก็จะใส่ชุดนะครับที่แม่แม่ FC นะครับผมได้ ส่งมอบนะครับ ส่งมาให้กับน้องปันฝันเป็นชุดสวยๆนะครับ วันนี้เราจะใส่ให้ครบทุกชุดเลยนะปะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่ของเรานะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ